ถ้าวันนี้คุณไม่ยอมปรับตัวเลย คุณนั่นแหละในตอนสุดท้ายที่จะอยู่ไม่ได้และตายไปในที่สุด สวัสดีครับ ผมบอลวิทยาชูสุขอมรนะครับ วันนี้เรากลับมาเจอกันอีกครั้งแล้วนะครับ มีหลายคนถามผมกันเข้ามาครับว่าเศรษฐกิจแบบนี้จะทำยังไงดี หรือแม้กระทั่งว่าเราได้ยินข่าวของวัคซีนที่เข้ามากันแล้ว และส่งผลให้ราคาของสินทรัพย์ต่างๆเนี่ยเริ่มสูงขึ้นมากขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ แต่สิ่งที่เกิดขึ้นครับว่าในภาคเศรษฐกิจจริงๆ หรือว่าในภาคประชาชนทั่วไปเนี่ยยังไม่ได้รู้สึกนะครับว่าเศรษฐกิจเนี่ยมันกลับมาฟื้นตัวแล้ว หรือว่าทุกสิ่งทุกอย่างกลับมาปกติ มันยังไม่ได้เป็นแบบนั้นนะครับ ผมเชื่ออย่างนี้ครับ คนที่ถามคำถามลักษณะอย่างนี้กันเข้ามานะครับ ผมเข้าใจคุณนะครับ ผมเข้าใจดีเลยว่า ตอนนี้คุณอาจจะรู้สึกกังวล คุณอาจจะรู้สึกกลัวในสถานการณ์ที่มันเกิดขึ้นอยู่ คุณอาจจะกลัวหรือว่ากังวลในส่วนที่เป็นรายได้ของคุณที่คุณตั้งใจแบบพยายามปั๊มมัน พยายามประคองมัน พยายามทำให้มันมากที่สุด แต่ด้วยความที่ภาวะเศรษฐกิจหลายๆอย่างเนี่ยมันยังคงกระทบกับคุณตั้งแต่ตอนโควิดที่ผ่านมาจนถึงตอนนี้และแน่นอนนะครับ หลายคนยิ่งต้องรู้สึกเข้าไปใหญ่ว่า เฮ้ย ชีวิตของฉันเนี่ย คือปากท้องฉันก็ต้องดูแล ครอบครัวของฉันก็มีลูกภรรยาหรือใครก็ตามที่คุณต้องคอยดูแล นั่นคือสิ่งต่างๆที่คุณรู้สึกว่ามันทำให้คุณคอยกังวลและกลัวอยู่ ผมยังย้ำคำเดิมครับว่ามันคือเรื่องปกติครับที่คุณจะต้องรู้สึกกังวลหรือกลัวในสภาวะเศรษฐกิจอย่างตอนนี้นะครับ แต่ผมอยากบอกคุณครับว่าความกลัวหรือความกังวลที่คุณรู้สึกครับ ยิ่งคุณโฟกัสมันมากครับยิ่งคุณกลัวหรือกังวลมันมาก มันไม่ได้ช่วยอะไรกับชีวิตของคุณเลยนะครับ แต่สิ่งที่มันจำเป็นมากๆที่คุณควรจะต้องโฟกัสคือโฟกัสในสิ่งที่คุณอยากได้ โฟกัสในสิ่งที่คุณต้องการจริงๆครับ และแน่นอนผมกล้าพูดอย่างนี้ครับ ถ้าในสภาวะแบบนี้ครับ คุณอยากได้อะไรใหม่ แต่คุณยังคงทำทุกสิ่งทุกอย่างเหมือนเดิม มันเป็นไปได้ยากมากๆนะที่คุณจะได้สิ่งสิ่งนั้นซึ่งบางคนอาจจะมีคำถามว่า อ้าว แล้วฉันจะต้องทำอะไรยังไงขึ้นมาล่ะ ผมเคยทำพอดแคสต์หรือว่าคลิปเสียงนะครับ ที่พูดถึงเกี่ยวกับการรีวิวสัมมนา มันเป็น playlist แบบ ห้า คลิปได้นะครับ ให้คุณลองไปฟังดูครับ เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์เอาไว้ให้นะครับ ในนั้นครับ มันจะพูดถึงแนวทางนะครับ หรือสิ่งที่ผมได้เรียนรู้ณเวลานั้นว่า เฮ้ย คุณจะต้องทำยังไง มีแนวทางยังไง มีหลักการยังไง เพื่อทำให้คุณครับ สามารถที่จะอยู่รอดหลังจากนี้ได้ครับลองไปฟังกันดูแล้วกันนะครับ เดี๋ยวแปะลิงก์เอาไว้ให้นะครับ หลายคนอาจจะยังรู้สึกครับว่า เฮ้ย ฉันก็ใช้ชีวิตเหมือนก่อนโควิดก็ได้นี่ มันก็ยังปกติดีนี่หว่า ที่สำคัญเลยตอนนี้มันคลายล็อกแล้วนี่ มันก็โอเค แต่คนที่จะตอบได้ดีที่สุดคือตัวคุณเองครับ คุณอาจจะต้องกลับมาดูครับว่า เฮ้ย รายได้หลังหักค่าใช้จ่ายของคุณตอนนี้มันเป็นยังไง มันยังคงบวกอยู่ หรือว่ามันแบบแค่ปริ่มปริ่ม มันเกือบจะไม่รอดแล้ว หรือว่าตอนนี้มันติดลบนะครับ ซึ่งผมบอกเลยครับ ถ้า รายได้หลังหักค่าใช้จ่ายของคุณมันเริ่มที่จะแบบปริ่มๆหรือติดลบแล้วนะครับ คุณจำเป็นอย่างมากที่จะต้องทำในสิ่งสิ่งนี้แบบเลี่ยงไม่ได้เลย สิ่งนั้นครับนั่นคือการปรับตัวครับ ถ้าวันนี้คุณไม่ยอมปรับตัวเลย คุณนั่นแหละในตอนสุดท้ายที่จะอยู่ไม่ได้และตายไปในที่สุด คือไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นหลังจากนี้ครับ ผมบอกได้เลยครับว่าคุณจำเป็นอย่างมากที่ต้องปรับตัวครับ ปรับวิธีการใช้ชีวิตครับ ปรับวิธีคิดของคุณครับ ปรับวิธีการลงมือทำต่างๆของคุณครับ มันไม่มีเหตุผลอะไรเลยนะครับ ที่คุณจะไม่ปรับตัวนะครับ เพราะคุณน่าจะเห็นนะครับว่าหลายๆบริษัทยักษ์ใหญ่ระดับโลกนะครับ เขาก็ปรับตัวโดยการลดการทำงานนะครับ ลดชั่วโมงการทำงานก็มีนะครับ ลดการสัมผัสกันนะครับ ใช้วิดีโอคอลครับ ใช้ Zoom call ครับ ทั้งหลายทั้งปวงครับ เพื่อลดระยะ นั่นคือการปรับตัวรูปแบบหนึ่งนะครับ หรือคุณอาจจะเห็นมากขึ้นครับว่าเดี๋ยวนี้การสั่งของออนไลน์มันยิ่งแบบเอ่อเติบโตมากขึ้นนะ มันโตไวมากๆนะ ตั้งแต่โควิดที่ผ่านมา ก่อนหน้ามันก็โตอยู่แล้วนึกออกปะ แต่ว่าพอโควิดปุ๊บเนี่ย โอ้โห มันแบบชูดสูงขึ้น คนสั่งของกันออนไลน์มากขึ้นไปอีกนะ และที่สำคัญเลยผมอยากบอกให้คุณฟังครับว่าเมื่อวานนี้ผมได้มีโอกาสไปทานร้านอาหารสุกี้ร้านหนึ่งครับ ซึ่งมันเป็นร้านอาหารที่คนไทยค่อนข้างนิยม แล้วก็โดยเฉพาะอย่างยิ่งแนวครอบครัวต่างๆเนี่ยมักจะไปร้านนี้กันครับผมเพิ่งได้มีโอกาสเห็นนะครับ เขาเริ่มปรับตัวครับ โดยการที่จะเอาแบบ เอ ไอ เข้ามาครับ เอา robot เข้ามาใช้ครับ ในการทำงานแทนคนครับ จากปกติคุณจะเห็นว่าเวลามีอะไรก็ตามที เฮ้ย เขาจะให้คุณสั่งกับพนักงานถูกไหม อย่างมากก็แค่จิ้มจอนึกออกปะ แต่อันนี้ครับ เขาเป็นเหมือนแบบ robot เลยครับ ที่สามารถเดินได้ครับ เสิร์ฟอาหารให้กับคุณได้ รับออเดอร์ผมยังไม่เห็นนะ แต่ว่าเสิร์ฟอาหารให้กับคุณเนี่ย มันสามารถทำได้แล้วนะครับ โดยผมเชื่อนะครับว่าอันนี้น่าจะเป็นแค่เฟสแรกเท่านั้นนะครับ ซึ่งจากที่ผมสังเกตดูนะครับ เขามีตัว robot นี้ครับ robot นี้ครับ มันจะวิ่งตามเส้นทางที่ถูกป้อนโปรแกรมเอาไว้นะครับ คือไม่ออกนอกเส้นทางของมันนะครับ เท่าที่เห็นเนี่ย เหมือนมันวิ่งระหว่างครัวกับวิ่งระหว่างตรงโต๊ะโซนที่แบบเขาสับเป็ดนะครับ เป็นลักษณะอย่างนั้น แล้วก็มาเสิร์ฟตามบรรดาโต๊ะ ซึ่งสิ่งที่ผมเห็นคือพอมันวิ่งไปที่บริเวณที่สับเป็ดครับ พนักงานนะครับ เขาจะเสิร์ฟอาหารวางบนถาด ซึ่งตัว robot นี้สามารถรับถาดได้ถึง สาม ถาด มันเทียบเท่ากับ สามถึงสี่ โต๊ะ จริงๆมันได้ถึง สี่ นะ แต่ตำแหน่งที่ สี่ ผมดูแล้วมันต้องก้มต่ำเตี้ยมากๆ มันจึงเทียบเท่ากับว่ามันสามารถรับอาหารได้ถึง สาม โต๊ะนะครับ ลองคิดดูครับ ปกติคนอย่างมากก็ได้แค่ทีละโต๊ะ แต่อันนี้สามารถทำได้ สาม โต๊ะเลยทีเดียว และจากที่ผมสังเกตครับ คนวางอาหารบนถาดของตัว robot ตัวนี้ robot ตัวนี้รับอาหารปุ๊บ คนจะป้อนตำแหน่งของโต๊ะครับ เพื่อให้ไปเสิร์ฟอาหารที่โต๊ะเมื่อ robot รับคำสั่งเขาก็จะไปเสิร์ฟที่โต๊ะครับ เขาก็จะเดินตาม route เส้นทางของเขาครับ ถ้าเขาเจอสิ่งกีดขวางเจอคน เขาจะพูดส่งสัญญาณขึ้นมา เหมือนขอทางหน่อย เป็นลักษณะอย่างนั้นนึกออกไหม เออ หรือว่าให้คนเดินผ่านไปก่อน ก็จะเป็นลักษณะนั้น คือมันฉลาดมากๆนะ มันแทบจะทำงานแทนคนได้ระดับหนึ่งเลยทีเดียว พอมันมาถึงปุ๊บ มันก็จะมีเซ็นเซอร์ดักจับถึงตำแหน่งที่โต๊ะ เท่าที่ผมเห็นนะครับ ขอบขอบโต๊ะจะมีตำแหน่งของบาร์โค้ดอยู่ ตัว robot นั้นก็จะหยุดแล้วก็หันหน้าครับมาที่โต๊ะของคน มันพูดด้วยนะครับว่าอาหารมาเสิร์ฟแล้วอะไรอย่างเงี้ย พอ มันมาเสิร์ฟปุ๊บหน้าที่ของคนครับก็แค่หยิบอาหารครับจากโต๊ะตรงนั้น แล้วก็ให้กดฟังก์ชันแบบเหมือนเรียบร้อยที่หน้าจอสัมผัสของมัน นี่คือการปรับตัวรูปแบบหนึ่งนะครับ
เมื่อได้อาหารครบแล้ว ช่วยกดปุ่มยืนยันบนหน้าจอด้วยค่ะ ทานอาหารให้อร่อยค่ะ ขอโทษค่ะ ขอเดินผ่านนะคะ ขอทางให้หนูหน่อยค่ะ
และอย่างที่บอกครับ นี่อาจจะเป็นเฟสเบื้องต้นที่เขาเพิ่งทดลองใช้ เพราะบางสาขาผมยังไม่เห็นนะครับ โดยเฉพาะสาขาเล็กๆ แต่ถ้าสาขาใหญ่เนี่ยผมเห็นแล้ว และผมก็ไม่รู้นะครับว่าเขาจะปรับถึงขนาดที่ว่าอนาคตจะมีแขนเพื่อหยิบเองหรือเปล่าเราไม่รู้นะครับ หรืออนาคตมันจะมีลิงก์เซนเซอร์เพื่อแบบคนกดปุ่มปุ๊บ แล้วก็ตัว robot นี้เข้ามาให้บริการเลยหรือเปล่า ผมก็ไม่รู้ได้นะครับ แต่อย่างที่บอกครับว่าเฟสที่เห็นอยู่ตอนนี้มันคือการปรับตัวในระดับย่อมๆก่อนเลยนะครับ อย่างที่ผมเล่าให้ฟังครับ บริษัทระดับโลกเขาก็ปรับตัว บริษัทขนาดใหญ่ในบ้านเราเขาก็ปรับตัวด้วยเช่นเดียวกัน แล้วตัวคุณล่ะ คุณจะปล่อยให้ตัวคุณมีเหตุผลหรือมีข้ออ้างที่ทำให้คุณไม่ปรับตัวอยู่อย่างนี้เหรอ ลองเอาไปคิดกันดูนะครับสุดท้ายและท้ายที่สุดครับ สำหรับใครก็ตามถ้าฟังคลิปมาจนถึงตอนนี้ครับ และรู้สึกว่าคลิปคลิปนี้มันดีและมีประโยชน์นะ ฝากคุณเป็นกำลังใจให้กันนะครับ ด้วยการกดไลค์นะครับ กดแชร์ กด Subscribe ไปจนถึงพิมพ์คอมเมนต์ติชมกันเข้ามาได้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับ อย่าลืมนะครับ ลองเอาแนวคิดแบบนี้กลับไปทบทวนตัวคุณดูนะครับ เพื่อตัวคุณเอง ครอบครัวของคุณ และคนที่คุณรักครับ ไว้เจอกันคลิปคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับผม